ครับสวัสดีครับ คลิปนี้ก็ จะมาอยู่กับ การ DIY แบตเตอรี่นะครับ ซึ่งผมเอาไปใช้งานดูแล้วนะครับไอ ตัวหินเจียไร้สายนี่นะครับ พอไปเจองานหนักๆ ใช้ไม่ได้หยุดอะไรนี่นะครับมันก็แบตเตอรี่ที่ทำไว้มันก็ หมดไวนะครับไม่พอใช้งาน อย่างพวกนี้ก็ ใช้งานได้ปกติครับไอ้ตัวนี้ก็กำลังไฟเอาไว้เจาะ อะไรมันก็ได้ปกติครับ ใช้งานนานๆได้เพราะว่าแบตก้อนใหญ่อยู่แต่ไอ้ตัวนี้ก็ก้อนใหญ่ แต่ไอ้ตัวนี้ เจียไร้สายนะครับกินไฟมาก <laughs> ผมก็เลย จะหาวิธี ดัดแปลงนะครับเพราะว่าเวลาทำงาน ไปเอาแบตตัวโน้นเอาแบตตัวนี้มาใช้ก็หมดนะครับ คือเวลาเราใช้ตัดเยอะๆมันก็ ไม่ทันชาร์จไม่ทันพูดง่ายๆนะครับชาร์จไม่ทัน ก็เลยอยากจะดัดแปลง นะครับ หาวิธี เพราะว่าไอ้ตัวนี้รู้สึกว่าเวลาไปตัดงานนะครับมันรู้สึกว่าจะตัดดีกว่าไอ้พวกที่ใช้ไฟฟ้านะครับ ในรอบมันสูง แต่ตัวนี้เหมือนจะตัดได้ไวกว่าที่ผมสังเกตนะครับความรู้สึกส่วนตัวผมนะครับ คราวนี้ผมก็เลยหาคิดวิธี ว่าจะ DIY ทำ ต่อไฟตรงใช้กับมันนะครับ ครับพอดีผมมี อะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ตัวนี้อยู่นะครับ ที่จ่ายไฟได้ประมาณ50แอมป์นะครับ ที่ผมทำไว้ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ หน้าตา อย่างนี้นะครับ นี่ครับตัวนี้นะครับ จ่ายกระแสจ่ายแอมป์ได้ผมจะ ต่อไฟจากตัวนี้นะครับไปใช้งานกับตัวนี้เวลา ชาร์จแบตไม่ทันนะครับ ก็วิธีดัดแปลงเลยนะฮะเข้าเรื่องเลย ก็ ผมก็ได้ ชุดฐานแบบแถวเดียวนะครับมาแบบบางกระทัดรัดนะครับ ซึ่งผมได้สั่งมาของใหม่นะครับแต่ แบตผมแกะไปใช้อย่างอื่นแล้วนะครับ เหลือแต่วงจร กับกล่องแค่นั้นนะครับเหลือแต่วงจรกับกล่องคราวนี้เราจะมาทำสาย เพื่อจะให้มันมาเชื่อมต่อกับตัวนี้นะครับอุปกรณ์ก็จะมี นี่ครับมีขั้ว XT90 นะครับตัวนี้ทนกระแสแอมป์ได้เยอะนะครับเพราะว่าตัวนี้ ก็รู้สึกว่าจะกินแอมป์สูงอยู่เหมือนกันต้องใช้ตัวใหญ่หน่อยนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดการร้อนและละลายนะครับ ส่วนอะแดปเตอร์นะครับ ถ้า เพื่อนๆไม่มีแบบตัวของผมนะครับ ก็ใช้เป็นอะแดปเตอร์ แบบ 30 แอมป์นะครับ แบบตัวสี่เหลี่ยมนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูป ที่บนจอให้ดูนะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ คือเอามาโมเปลี่ยน R ตัวหนึ่งก็ปรับโวลต์ขึ้นได้สูงนะครับ ประมาณ 20 21 โวลต์นะครับ ตัวนั้นก็ใช้ได้นะครับ แปลงง่ายครับตัวนี้ แต่ต้องมีความรู้นิดนึงนะครับ ถ้าใครไม่มีความรู้ก็ ไปให้ช่างเขาแปลงก็ให้ก็ได้ครับ ก็ไม่กี่บาทนะครับ เพราะมันเปลี่ยนแค่ R ตัวเดียวนะครับ ลดค่า R ตัวที่มาเกือกม้า ที่ปรับไฟ นะครับ จะมีเกือกม้าทุกตัวนะครับ โอเค ก็อธิบายเข้าเรื่องเลยนะครับ ก็คือ มันจะมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ลอง วงจร ผมก็จะไม่ตัดอะไรเลยนะครับ ผมก็จะ ต่อสายไฟเข้าขั้วเลย นะครับ แล้วก็เอาไว้ใต้นี้ นะครับต่อใต้ปิ้นนะครับ ส่วน XT 90 นี่ครับ นี่ผมจะเจาะ ใส่ตรงนี้เลย นะครับ ตรงนี้พอดีเลยครับ เจาะตรงนี้ เพื่อที่จะนำอีกตัวหนึ่ง มาเสียบนะครับ เดี๋ยวผมจะ ไปเจาะตัวนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาวางตำแหน่งแล้วก็ วิธีเชื่อมตัวนี้ให้ชมนะครับ โอเคครับ แต่ผมไม่ได้มาเจาะให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมไปเจาะมา เพราะว่าการเจาะก็แล้วแต่บุคคลนะครับ คงมีวิธีของใครของมันอยู่แล้ว โอเคครับ เดี๋ยวแต่งหน่อยนะครับ ครับ ผมก็ <coughs> ได้เจาะ ไปที่เรียบร้อยนะครับ แต่ยังไม่ได้แปะกาวอะไรนะครับแค่แหย่ไว้เฉย แค่แหย่ไว้เฉยนะครับ เดี๋ยวใช้กาวยิงไว้นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ต่อสายครับ คราวนี้มาเกี่ยววงจรตัวนี้นะครับ มันก็จะมีบ่งบอกไว้อยู่ นะครับ P ลบ P ลบ P บวกนะฮะมันจะเขียนไว้อยู่ P ลบ P บวกนะครับ บวกอยู่ฝั่งนี้นะครับลบอยู่ฝั่งนี้ ก็จะหาตำแหน่งด้านล่างนี่ครับ เป็นขา ของตัวนี้นะครับ เราก็จะเชื่อมสายไฟนะครับ บวกลบทางนี้นะครับ กดสายไฟผมก็เป็นสีเหลืองสีแดงครับหาได้แบบนี้นะครับ <coughs> นี่บอกสายไฟก่อน บัตรกรีไว้ข้างล่างนะครับเดี๋ยวค่อยเอามาต่อ ต่อสายให้ล้มเข้าไปข้างในนะครับเพราะว่ามันจะได้เข้าช่องกลางตัวนี้ได้ ทั้งสายบวกสายลบนะครับ ผมจะใช้สายสีเหลืองนะครับแทนสายลบ เพราะสายไฟผมหาไม่มี เราต่อเองเรารู้อยู่ครับ โอ้ไม่ติด หัวแรงรุ่นนี้ไม่ค่อยดีครับไม่ร้อนเลย ต้องคอยกด ปุ่มนี้ครับงั้นไม่ร้อนครับ ไม่ work เลย ยังไม่มีตังค์ซื้อใหม่ เกร มาอยู่ในตรงกลางอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ผมก็จะตัดก่อน เดี๋ยวค่อยตัดให้ยาวไว้ก่อน เพราะสายไม่ได้ใช้อะไรแล้ว ก็ได้ ผมจะใช้อย่างละ2เส้นนะครับเพราะว่า มันก็กินแอมป์สูงอยู่เดี๋ยวสายร้อนนะครับ ต่อไป ผมก็จะประกอบลงแท่นนี้นะครับว่าสายมันจะไปตรงไหน แล้วค่อยมาประกอบใส่ อันนี้อีกที นะครับ โอเคผมขอเวลาประกอบแป๊บ ก็จะได้เป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้เราก็จะมาลองทาบดู ว่าอยู่ในตำแหน่งไหน นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็ จะอยู่ในตำแหน่ง ที่พอดีนะครับ ตรงนี้ครับถูกแล้ว นี่ครับทางนี้นะครับ ตรงนี้นะครับถูกแล้ว โอเค พอได้ตำแหน่งแล้ว <coughs> เราก็จะหาวิธี ม้วนสาย ดูจากลักษณะที่ผมตัดไว้แล้ว น่าจะพอดี ผมก็จะตัดให้มัน เสมอกันเลย นะครับ น่าจะเอานี่เลย งั้นเราก็ ปอกสาย โอเค เดี๋ยวผมประกอบ แบตเตอรี่ก่อนเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกครั้ง โอเคผมลืมไปนะครับ XP60 นะครับมันจะมีรูปทรง เป็นเหลี่ยมมุมหนึ่งอีกมุมหนึ่งจะโค้งๆหน่อยนะครับ มันจะมีบอกอยู่ว่า ด้านนี้ เป็นขั้วบวกนะครับด้านที่ตรงๆนี่ครับเป็นขั้วบวกนะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นลบนะครับ ก็เหมือนตัวนี้ก็จะเป็นเหลี่ยม อย่างนี้เพื่อมา เสียบกันอย่างนี้นะครับเพื่อจะไม่ให้ผิดขั้วนะครับ ถ้ากลับขั้วยังไงก็ไม่เข้าครับมันไม่ใช่เหลี่ยม โอเคครับก็ ปัดกรีเข้าตาม ตัวนี้ขั้วบวกนะครับด้านล่าง ด้านเหลี่ยมขั้วบวกโอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปัดกรีแป๊บนึง โอเคครับ เจาะ ได้ลักษณะ แบบนี้นะครับ ต่อออกมา ดำแดงนี่นะครับ เหลือง เหลืองแดง เหลืองแทนกาวนะครับแทนดำ นะครับออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้ นะครับ พอเราต่อได้อย่างนี้แล้วเราก็จะเอาเข้า รูที่เรา เจาะไว้ นะครับ เราก็จะได้ทำการแปะกาว เล็งให้ตรงนะครับแล้วก็ จะใช้กาว ยิงนะ ก็ให้มันโผล่ออกมาหน่อยก็ได้นะครับ เดี๋ยวมันจะหลุด กาวหมดลืมดูนะครับ ใส่แท่งใหม่เข้าไป ลอง กด ใช้มือกดก่อนครับ ก็ให้มันโผล่ออกมาสักนิดนึง ไปเพื่อให้กาวมันเย็น ยึดตัวก่อนนะครับ นี่ก็ อาจจะเลอะๆหน่อย <laughs> ช่วงที่กาวยังไม่แห้งเราก็ ขยับเอานะครับจะให้มันอยู่ในแนวไหน ก่อนที่กาวมันจะเซ็ตตัว พอมันเซ็ตตัวได้ที่แล้วเราก็ ยิง แทนพัดเทปเลยนะครับ ยิงกาวโบกไว้เลยครับ โอเคครับก็อยู่ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวรอกาวมันเซ็ตตัว นะครับเดี๋ยวเราค่อยมา ไล่อีกทีนะครับ ครับพอเรากาวแห้งแล้ว เซ็ตตัวแล้ว อันนี้เราก็จะ แน่นครับแน่น โอเคครับ เช็คขั้วกันครับว่าตรงกันไหม ที่เรา ต่อนะครับผมจะเช็คที่ขั้วบวกก่อนนะครับ โดยจิ้มตรงนี้ที่ขั้วบวกนะแล้วก็มาจิ้มตรงนี้ที่ขั้วบวก โอเคครับ นี้เราก็เช็คลบ จิ้มที่ขั้วลบนะครับแล้วก็ โอเคครับไม่รั่วถึงกัน ก็ ชุด ตัวนี้ก็ เป็นการเสร็จสรรพนะครับก็ประกอบ ก็เอาชุดของมัน มาประกอบ นะครับ ก็ ประกอบยึดน็อตนะครับ ก็เป็นอันเสร็จ นะครับ พอเรายึดน็อต4ตัวนี้เราก็เสร็จนะครับ คราวนี้เราก็จะ ต่อที่สาย ผมจะใช้เป็นสายแบบนี้นะครับ <coughs> พอดีสายมันมีอยู่เป็นสายลำโพงเก่านะครับ เส้นมันจะใหญ่รองรับแอมป์สูง นะครับแล้วก็พลาสติกมันรู้สึกว่า ไม่ผุไม่ก่อน ง่ายนะครับไม่แตกไม่อะไรนะครับมันก็จะใช้ได้นานนะครับ ก็โดยที่จะนำ เป็นขั้วตัวผู้นะครับ ตัวผู้ มาต่อเข้าอย่างนี้นะครับสองขั้วเลยเป็น <coughs> ขออภัยครับ นะครับเป็นหัวตัวผู้นะครับ เพราะว่า ตัวนี้อยู่ในนี้มันเป็นตัวเมีย นะครับมันเป็นตัวเมียอยู่ในกล่องนี้เป็นตัวเมียนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นหัวเป็นตัวผู้ หัวอีกด้านหนึ่งนะครับมันมีสองด้านนะครับอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นตัวผู้นะครับเพราะว่าจะมี นี่ครับผมได้ต่อไว้คร่าวๆยังไม่มีท่อหดมาใส่นะครับเดี๋ยวไปใส่ที่หลังตอนนี้อธิบายให้กันฟัง ไอ้ชุดนี้ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันว่ามันจะอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวผมต่อสายตัวนี้ให้เสร็จสับก่อนเดี๋ยวผมจะอธิบายไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต บัดกรี คงไม่ต้องบัดกรีให้ดูนะครับ เพราะว่ามันเกะกะมากโต๊ะผมมันเล็กนะครับ การบัดกรีก็แนวทางก็มีกันอยู่แล้วนะครับถ้าคนที่คิดทำ DIY ต้องเป็นตรงจุดนี้นะครับ ผมขออนุญาต บัดกรีแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับผมก็ ไปต่อบัดกรีเสร็จสับ แต่ผมยังไม่ได้ใส่ท่อหดนะครับพอดี ผมมีท่อหดมันเล็กนะครับเดี๋ยวผมจะไปซื้อ มาใส่ทีหลังตอนนี้คือมาทำให้ดูก่อน พอเราได้อย่างนี้แล้วเราก็เช็ค นะครับเช็คว่า สายตรงกันไหมนะครับ ขั้วบวกจะอยู่ด้านล่างนี้นะครับขั้วลบอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็เช็คคู่นี้ โอเค โอเคแล้ววัดสลับกัน ไม่ติดนะครับ วัดสลับกันไม่ติดโอเคถูกต้องถูกขั้วนะครับ <coughs> จบไป นี่คือสายที่เราจะใช้นะครับ อาจจะยาวหน่อยประมาณ10 เมตรนะครับ เพื่อจะทำงานสะดวกนะครับบางทีเดินถือไปไกลๆไม่ต้องลากปลั๊กนะครับ ประโยชน์ของมัน ตอนนี้ก็เหลืออีกขั้วหนึ่งนะครับคือขั้วตัวนี้ นะครับเดี๋ยวผมเก็บอุปกรณ์ เพราะว่าหาที่วางอุปกรณ์นะครับ โอเค นี่ถึงขั้นตอนตัวนี้แล้ว สองขั้วนี้ ไอ้ขั้วตัวนี้ตัวนี้ผมก็จะ เอามาใส่ ไว้ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ต่อจากขั้ว นะครับ ขึ้นมาไว้ตรงนี้นะครับ จะแปะไว้ นี่ไงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ใส่หางปลา ขั้วสายตรงนี้นะครับเพื่อจะเอามานำมาหมุนใส่ในนี้มันจะเป็นเกลียวนะครับ ตัวนี้เป็นหางปลาอยู่แล้ว ผมอาจจะบัดกรีใส่หางปลาตัวนี้เลยก็ได้ นะครับ โอเค เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมาถ่ายทำให้ดูต่อนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันเกะกะครับเพราะกล้องในระยะกล้องผม มันห่างจากโต๊ะประมาณแค่2 คืบเองครับ มันทำลำบากนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยเอาอธิบายให้กันฟังนะครับ โอเค โอเคครับ ก็ได้ประกอบ ไปเป็นคร่าวๆนะครับ ใส่ท่อหดตรงนี้นะครับ เพื่อเก็บความเรียบร้อยนะครับ ผมไม่ ทำไว้อย่างนี้นะครับ การต่อก็ แดงนะครับดำนะครับ แดงก็ ใต้นี้จะบอกว่าบวกอยู่แล้วนะครับ อันนี้เราก็จะ ลองทดสอบ ดูนะครับ ว่า จะใช้งานได้ไหมนะครับ โอเคเดี๋ยวผมหาอุปกรณ์ มาแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับเราก็ได้เตรียมอุปกรณ์ ที่เราทำไว้นะครับ เราก็ อุปกรณ์ไว้เรียบร้อย ทำเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคจำสายนะครับไม่ต้องไปตัดลายปิ้นลายวงจรอะไรนะครับเพราะว่ามันไม่เป็นไรครับ เพราะพวกมอสเฟตมันคุมอยู่ที่ขั้วลบขั้วเดียวนะครับ อันนี้คือสายที่เราต่อไว้เมื่อกี้เนี่ยอันนี้ครับหัวท้ายนะครับ2เส้นจะยาวหน่อยผมไม่เอาขึ้นมาเอาหัวท้ายให้ดูนะครับยังไม่ ได้ใส่ท่อหด แล้วก็นำ มาเสียบ เข้ากับขั้วนี้นะครับ เวลาเราใช้งานนะพอเสร็จสับแล้ว เราก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ย นะครับอันนี้ก็เราก็มาดูตรงนี้ ไฟนะครับ ตอนนี้สถานการณ์ออฟอยู่นะครับ ผมจะตั้งไว้ที่ 21 โวลต์ นะครับ 21.5 นะครับส่วนแอมป์ ผมจะตั้งไว้ 50 เลยคือจะดู limit มันว่า limit มันกินทั้งหมดมันจะกินกี่แอมป์ นะครับ โดยไม่ไป limit มัน ตอนนี้ผม off ไฟอยู่นะครับ <coughs> ตอนนี้ก็มีตัวนี้นะครับ ก็มีตัวนี้ เสียบเครื่องนี้ แล้วก็ ใส่เหมือนใส่แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็เอานำแบตเรามาใส่ อึ๊บล็อกแล้วนะครับ ไม่มีแบตนะครับเนี่ยเปิดไม่ติดนะครับ อันนี้เราก็ นำขั้วสายอีกข้างหนึ่งนะ เสียบเข้าตรงนี้ เสียบเข้าไปเลยครับ นี่ พอเสียบเข้าไปแล้ว ตอนนี้ เปิดยังไม่ติดนะครับ เปิดยังไม่ติด เพราะว่าผมยัง off ไฟตัวนี้อยู่อันนี้ผมจะปล่อยไฟมา ก่อนเพื่อนๆจะเสียบก็เช็คสายหัวท้ายบวกลบให้มันตรงกันก่อนนะครับ เดี๋ยวจะระเบิดตุ้มตาม <laughs> อันนี้ของผมเช็คไว้แล้ว ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ตอนนี้คือ <laughs> จะไม่ได้เก็บสายนะครับ เวลาเก็บสายจริงๆผมอาจจะเก็บม้วนเอามาแปะไว้ข้างๆนะครับ เพื่อจะไม่ให้สายตรงนี้มันหักนะครับ เวลาทำงาน อ่ะตอนนี้เราก็ทดลองกันเลย ไฟกินอยู่ประมาณ 5 แอมป์ อันนี้เราก็ ใช้ยาวๆได้โดยใช้หม้อแปลง ตอนสตาร์ทครั้งแรกนะครับ มันจะดึงไฟอยู่ประมาณ10 แอมป์นะครับ 10 แอมป์ พอมันสตาร์ทได้ที่แล้วหรือไม่มีโหลด มันก็อยู่ประมาณ 5 แอมป์ แต่เวลามีโหลดอาจจะมากกว่า 10 แอมป์นะครับ เวลาเราตัดจริงๆ เราควรใช้สายเส้นนี้ให้ใหญ่หน่อย อย่าไปใช้สายเล็กๆนะครับ เดี๋ยวไม่ไหว เดี๋ยวมันจะร้อนนะครับ ระยะ ใช้ยาวๆ นานๆ สายยาวแล้วก็ใช้นานๆ สายจะร้อนนะครับ เพราะว่าแอมป์มันวิ่งสูง นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ น่าจะมีอยู่แค่นี้ไม่น่า ใช้งานได้นะครับ ปกติ เอาไว้สำรองเวลาเราชาร์จแบตไม่ทันนะครับ ถ้าในกรณีเราใช้เล็กๆน้อยๆเราก็ ใช้แบตของมันไป แต่เวลาเราทำงานหนักๆหรือตัดเยอะๆเราก็ ใช้อะแดปเตอร์ตัวนี้มาแทนเวลาเราชาร์จไม่ทันนะครับ ก็ คลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ผมก็เหลือเก็บงานนิดๆหน่อยๆเอามาทำให้เพื่อนๆได้ชมเผื่อ มีปัญหาอย่างผมเวลาทำงานและชาร์จไม่ทันนะครับ ไม่มีประโยชน์มากก็น้อยนะครับ ในคลิปนี้ก็เวลาผมจะทำอะไร ก็อยากจะมาแบ่งปันนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยนะครับ ผมอาจจะทำไม่เก่งนะครับคลิปแต่ผมก็อยากจะถ่ายทำให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ บางคนอาจไม่รู้ มีอุปกรณ์อยู่ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็ผมก็ ทำลง YouTube ไว้เผื่อ เพื่อนๆเข้ามาดูจะได้ เอาไปทำเป็นแนวทางนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอสรุปจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ